กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้กับพ่อก็คือการก็ช่องลิสาอุบลจ้ะพี่น้อง วันนี้ลิสาอุบลพามากินตำบักหุ่งนะพี่น้องกินส้มตำ ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง โอ้ยแต่สอนพอสอนให้แน่น่ะ หรือถังน่ะ ข้างล่างข้างล่าง คืออยากช่วงพี่น้องวันนี้เลยพาแฟน กินตำบักหุ่งกัน ตำมะละกอตำมะลายพี่น้องใหญ่กินหมด ตำมะฮุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องแต่อันปีใหม่มาบ่ทันได้กินอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ปีใหม่มาบ่ทันได้กินอยู่ อืม โอ้ยแสบ
แต่บ่
มันกระถินกระซื้อมาเอาเพชรเอาหัวน่ะ เอาพริกก็เถอะเอาพุ่น บ่ในกวาดพุ่น เอาพริกทอดนะแม่ เอาพริกปีใหม่ได้เอาพริกปีใหม่มาจ้ะพี่น้อง เอ้าเห็นบ่เนาะซ่อนเหลี่ยมๆน่ะเนาะ พ่อแม่นแม่ ถ้าแต่คุยกันตรงนี้แหละ เอาหมูไทยพี่น้อง
บ่มีบ่มาดอก
มากระถิน มากระถินจ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้ ขนมจีน มาเด้อแพ้บ่ทันได้กินกับน้ำมาได้กินเรื่องซาวนะพี่น้องแพ้บ่ทันได้กินตำบักหุ่งปีหกหกแปดมากินน้ำกัน จ้า แล้วก็แคบหมูค่ะ ไปหาพริกทอดพี่น้อง นี่จะพี่น้องเบิ้งมันจะแสบปอ นี่พี่น้อง จะแสบบ่คะ ตำบักฮง ตำบักฮงนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินกันบัดนี้ กินกับพริกทอดของขวัญปีใหม่พี่น้อง เบิ่งพริกเบิ่งพี่น้องเอาพริกทอด เผ็ดบ่จะพี่ซิมหรอบ่
เผ็ดอยู่
ทอด อืม
กินนั่น
นะ
โอ้ย ตาแสบเด้ สำบายดี อ๋อบวงกับเบิ่งกับบ่มี
โอ้ยเหงื่อแตก เหงื่อแตกล่ะ อืมบวง มากินเลย มันเศร้าหนาวเหรอพี่น้อง เมื่อนั้นกินอันเนื้อย่างก็ยังหนาวอยู่อ่ะ มันเอาพริกใส่ พริกทอดใส่ อืม
เผ็ดวะ อืมครับครับ
เผ็ดปะ
คิดว่าผักคะเลยเนี่ย มาซื้อผักคะมากินกับ
ไปซื้อผักขามา โอ้ย ผักขาปงเขาว่า เขาว่าดิ มันหนาวบ่เหรอ ผักขาปงหยาก เมื่อข้าว่า ถอดใส่ อืม
อืมครับ
อืม จับดูตัวนี้ หนาหน้าขนาด ว่าไม่ได้ลงคลิปจะพี่น้องว่าน
เผ็ดในเรื่องอยู่ อืม
พริกทอดนะ ไม่เผ็ดเลยนะพริกทอดเนาะ พริกทอด
แซ่บแท้
อืม แซ่บครับ อืม ตำหน่อยพี่น้องตำไม่ใหญ่ ตำร้ายสิบ่หมดเสียดาย โอ้โห
อืมกะแทะ
ทอด เพิ่มแต่เครื่องที่บ่เผ็ดเหรอ พริกทอดนะ
อืม เดี๋ยว
พริกทอดเนาะ
มีตู้อะไรบ้าง
อืม
อืม
มันมันใช่ไหมน้องพริกทอด
ตัวเพชรเป็นบ่
หึ เขาว่ากินข้าวเจ้าพี่น้องพริกทอด พริกทอดกินข้าวเจ้าเข้ามาแซ่บ ทุกคนไม่ได้กินข้าวเจ้าทุกคนกินข้าวเหนียว มีตำบักหุ่งอีดีพี่น้องมัน ตำบักหุ่งอีดี โอ้โห กุ้งกรอบกับกรอบกรอบ แนว อืม ใช่ครับพี่น้อง ใส่บักกอกครับ นานี่นาบักกอกเนาะ อ๋อ อืม แซ่บ เข้ากันนี่ขนาดพัก อืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้
เปล่าทิ้งเลยข่อย
แซ่บเนี่ย
อืมครับ
สดจังเดียวหัวขอยอะไร เมื่อพี่น้อง มีตำพอดีกินมั้ย
อืม
ไม่ตำหลาย อืม
ทำลายกินว่าจะได้เครื่อง
อืม อยากเสือกเลย เมื่อแต่แสบพี่น้องเอ้ยสวงคัก แล้วที่ไม่ไม่ก็ไม่ได้กินตับฮงกันเด้สองคนเนี่ย เอ้าหัวเขากินมันตัวไหน โอ้ย อืม อ้าว นั่นจากพี่น้อง
แป้นเออเติร์ด
แปดเอ็ดเติร์ดบนเรือเลย ตำหน่อยๆ <laughs> ว่าต้องตำหลาย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลิสาบทวันนี้ก็นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ลิสาวจำทองเด้อ จะพลาดคลิปงานของลิสาอบน ลิสามาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทางอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องเด้อพอไม่คลิปหน้าได้จ้ะพี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย